สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามา ที่ชมนะครับ กับบรรยากาศ ริมห้วยเสนงนะฮะผม แวะมาฝั่งหน้านี้เนาะนะครับ เรามา เยี่ยมชมนะครับประมาณใช้เวลาน่าจะประมาณ ก่อนที่จะถึง เกือบถึงห้วยเสนงก็ประมาณ5 นาทีนะท่านผู้ชมครับ เรามาดูนะเส้นทางก็ถือว่าโอเคใช้ได้ มาประมาณ วันนี้ก็เมฆครึ้มๆครับบรรยากาศ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ ห้วยอยู่ฝั่งด้านโน้นนะท่านผู้ชมครับ แต่นี้ก็โอ้โห ใครปลูกอะไร ขึ้นหมดนะ มะพร้าวอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ ใครมีที่ก็สร้างบ้านแล้วครับ ถ้าได้บรรยากาศผมบอกว่าแถวนี้มันน่าจะ แต่แถวนี้มันไม่ค่อยมีคนเลยนะท่านผู้ชมครับ แต่ถือว่าบรรยากาศใช้ได้เลยนะ นี่บริเวณข้างๆเนี่ย มันจะมีต้นตาล ข้างๆก็จะเป็นป่าฝั่งนั้นเป็นป่า นี่ ถึงห้วยแล้วนะท่านผู้ชมครับ ห้วยเสนง มีวัวมีควายข้างๆนี้ นี่ธรรมชาติ ทั้งวัวทั้งควายก็มาเลี้ยงกัน ไม่เห็นธรรมชาตินะ ข้างๆนี้ ต้นยูคา เต็มเลย เมื่อสักครู่นะผมลงไป ไม่ใช่ลงจ้ะไปถ่ายคลิป มันมีนกที่นั่นน่ะโอ้ มันกำลังเล่น ไปนี้เจอหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชมครับ บรรยากาศริม ห้วยเสนงนะท่านผู้ชมครับ นี่โอ้โห อยากให้หลายคนนะอาจจะขี่รถไปเล่นเล่นหน่อยหาบรรยากาศอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าตอนเย็นๆเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมนะพอดีผมมาช่วงประมาณ เกือบ3 โมงกว่าแล้วมันครึ้มไงวันนี้นะฮะผมก็เลย น่าถ่ายซะหน่อยนะฮะวันหยุดผมนะวันศุกร์นะครับก็เลยได้บรรยากาศเลยนะครับ ต้นตาลนะต้นตาล ถ้าปลูกต้นตาลยาวเลยดีไหมเนี่ยในฝั่งนี้จะเป็น ป่านะ ข้างๆก็ยัง ไม่ตัดหญ้านะตัดหญ้าจะดูดี ไม่ได้ตัดหญ้านะฮะ ได้บรรยากาศนะแบบหนึ่งแล้วกันเนาะ บรรยากาศนี่โอ้โหดู สุดๆเลย ธรรมชาตินะ ริมห้วยเสนงนะท่านผู้ชมครับ เผื่อหลายท่านอยากมาเที่ยวนะครับ ขับรถมาเล่น มาได้นะครับ <coughs> นี่ดูอุโมงค์ต้นไม้อุโมงค์ต้นไม้ ตรงนี้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับท่านผู้ชม ดูธรรมชาติเลยทีเดียวนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ข้างๆ ข้างๆก็เป็นป่านะฮะ โค้งกับโค้งมีม้าด้วยตัวหนึ่งกำลัง เฝ้ารอ ใครหรือเปล่า ก็จะบรรยากาศแล้วก็ถึงมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์นะครับนี่นะฮะตรงนี้เลยท่านผู้ชมครับ การนี่ ว้าวว้าวว้าว ใช้เวลาครับประมาณ5 นาทีนะท่านผู้ชมครับ อาคาร มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็น ทางไป ผมสิ้นสุดบริเวณนี้ท่านผู้ชมครับพอดีผม มีงานเนาะท่านผู้ชมนะอันนี้ก็บรรยากาศมาเล่าสู่กันฟังกับช่วง มา เที่ยวช่วงบรรยากาศ ข้างๆห้วยเสนงนะครับแถว บ้านโคกกระเพอไปทางโน้นนะครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ